คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับสโมสร SCG เมืองทองได้มีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบสนามปิดนะครับ เพื่อให้ขุนพลกิเลนผยองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามสักเท่าไหร่ได้มีเกมฟิตเนสเพิ่มมากขึ้นและนักเตะที่อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสภาพร่างกายได้มีโอกาสเคาะสนิมลงสนามสร้างความฟิตให้กับร่างกายนะครับอย่างเช่นพี่กอล์ฟ อดิศักดิ์ ไกรษรเองนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรอ่างทองถึง90นาทีเต็มๆเลยนะครับก่อนหน้านี้แฟนคลับกิเลนผยองของเราอาจจะได้เห็นพี่กอล์ฟ อดิศักดิ์ ไกรษรลงสนามมาในเกมโตโยต้าลีกครับที่เราบุกไปแพ้ให้กับชลบุรี FC มา5-1นะฮะตอนนั้นสภาพร่างกายของเจ้าตัวยังไม่ฟิตสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับในเกมอุ่นเครื่องกับอ่างทองซึ่งสโมสรกิเลนผยองเอาชนะไปได้3-1นั้นอดิศักดิ์ ไกรษรสามารถลงสนาม90นาทีเต็มและเล่นร่วมกับรุ่นน้องอย่างเจนรบสำเภาดีปรเมศอาจวิไลได้อย่างลงตัวในเรื่องของเกมรุกนะครับและที่สำคัญเจ้าตัวสามารถสลับตำแหน่งเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเพื่อช่วยประคองน้องๆเยาวชนให้สามารถเอาชนะทีมอ่างทองมาได้3-1และ1ใน3ประตูก็เป็นผลงานของอดิศักดิ์ ไกรษรอีกด้วยล่ะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงสภาพร่างกายของอดิศักดิ์ ไกรษรรวมไปถึงความมั่นอกมั่นใจของเจ้าตัวที่จะกลับมาลงสนามช่วย SCG Muangthong United ในโปรแกรมไทยลีกที่เหลืออยู่หลังจากนี้ครับ
ก็เป็นเกมที่ ก๊อฟได้เล่น 90 นาทีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับก๊อฟสภาพร่างกาย
ก็รอที่ได้ลงสนามอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบที่ผ่านมามันไม่มีแบบพักกลางสัปดาห์อะไรเงี้ยมันแข่งติดๆกันตลอดก็เลยไม่มีแมตช์ฟิต
อ่า
ก็คือได้ลงได้
ครับ
เหมือนได้แมตช์ฟิตแล้วก็ได้ปรับจังหวะอะไรด้วยก็มั่นใจขึ้นแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้เล่น
ครับ
90
ครับที่สำคัญทำประตูได้ด้วย
ก็ค่อยๆปรับทีละนิดอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยผมก็ตอนนี้ก็พยายามทำงานให้หนักแล้วกลับมาช่วยทีมให้ได้
ครับ ครับ
ตอนนี้หลังจากนี้ก็เดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งแล้วก็พักเบรกน่าจะมีเวลา
ครับความฟิตเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้
เตรียมตัวเยอะกว่านี้ ก็วันนี้ลงก็ประมาณ 60-70 ก็แรงก็น่าจะกลับมาอะไรเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็อยากจะ เหมือนกับอยากจะให้ แฟนบอลทุกคนอะไรเงี้ยให้กำลังใจนักฟุตบอลต่อไปเราอาจจะมีพลาดบ้างอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนคอยสนับสนุนพวกเราตลอดไปครับ
อืม ครับวันนี้เห็นเล่นหลายตำแหน่งเลยดีใจนะครับ
ก็ดีใจครับได้ช่วยน้องๆแล้วก็ได้เหมือนได้เป็นตัวเลือกให้โค้ชอีกคนหนึ่งครับ
ทุกคนเฝ้ารอคอยการกลับมาของอดิศักดิ์ ไกรษรเช่นเดียวกับเจ้าตัวนะครับเจ้าตัวน่ะแบกรับความกดดันมาพอสมควรตั้งแต่มีการบาดเจ็บในฟุตบอลประเพณีนะฮะทำให้เจ้าตัวพยายามฟื้นฟูสภาพร่างกายและรอให้แข็งแกร่ง 100% เพื่อไม่ให้มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยสโมสรกิเลนผยองในโปรแกรมที่เหลืออยู่รวมไปถึงปีหน้านะครับอย่างเต็ม 100% นะฮะแต่นะที่แอดดู 90 นาทีที่เจ้าตัวลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับอ่างทองนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมเรียกว่าเจ้าตัวมีความฟิตขยับเข้าไปใกล้ 100% ขึ้นไป เรื่อยๆแล้วนะครับ อย่างที่เจ้าตัวบอกว่าพอหลังที่โปรแกรมไทยลีกเบรกให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีไปแข่งที่อินโดนีเซียนะฮะ กลับมาหลังจากนั้นเจ้าตัวน่าจะ 100% อย่างแน่นอนแล้วครับคุณผู้ชม